3 อันดับสุดยอดสไนเปอร์ในสงครามเวียดนาม ฝั่งทหารสหรัฐ สงครามเวียดนามได้สร้างตำนานมากมายขึ้นมา และหนึ่งในนั้นคือสุดยอดสไนเปอร์ที่เปี่ยมไปด้วยทักษะและความแม่นยำ อันดับที่ 2 ของเรา Carlos Hathcock จากหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ เป็นที่รู้จักกันในชื่อ White Feather เนื่องจากขนนกสีขาวที่เขาติดอยู่กับหมวกระหว่างภารกิจ เขาแสดงความสามารถอันน่าทึ่งในหลาย ๆ ภารกิจ และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสไนเปอร์ที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ความสำเร็จของเขามาจากการทำให้ฝ่ายตรงข้ามไปเกิดใหม่ รวมทุกหัว 93 นาย ที่ได้รับการยืนยัน และความโดดเด่นของ Hathcock คือความสามารถในการดวลกับสไนเปอร์ชื่อดังของฝ่ายเวียดกงที่มีชื่อว่าคอบรา ซึ่ง Hathcock สามารถใช้ความแม่นยำที่เหนือชั้น ยิงทะลุผ่านกล้องเล็งของศัตรูได้สำเร็จ ผลงานของ Carlos Hathcock ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของการเล็งที่แม่นยำ แต่ยังสะท้อนถึงความอึดและความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ แล้วอันดับที่ 1 คือใคร อย่าพลาดในตอนต่อไป